เกิดเหตุนะครับ คุณหมอเขาเนี่ย เป็นโรคป่วยทางจิตประสาทนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้รับประทานยา ก็เกิดการคลุ้มคลั่งครับ คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ถือปืนออกมานะครับ แล้วก็ยิงกับพื้น แล้วก็กลับเข้าไปในบ้าน โดยในบ้านเขาเนี่ยเขาอะพักกับลูกสาวนะครับ แต่ว่าโชคดีเนาะ ลูกสาวไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะ ออกข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ในบ้าน เอามาขู่ยิง3นัด แต่ว่าก็ไม่ได้โดนใครไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าคนที่เขารู้เรื่องนี้เนี่ย เขาเห็นก็คือช่างที่เขามาซ่อมสโมสร โดยเหตุเนี่ยเกิดที่หมู่บ้านกลางเมืองศรีนครินทร์ ตรงเธอเชื่อไหม มันคือหมู่บ้านเก่าฉันเคยอยู่เธอ ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ อยู่กันแบบมันเป็นทาวน์โฮมอะนะครับ โครงการก็ไม่ได้แบบ วุ่นวายอะไรมาก โดยคลับเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นคลับเฮาส์ที่เป็นชั้นเดียวเนาะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะ แล้วก็จะมีฟิตเนสอยู่ตรงนั้น แล้วก็โดยรอบๆเนี่ยก็จะเป็นศาล มี สวนนะ ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ย ณ ขณะนี้ก็ยังไม่ได้ อะไรเลย ก็ยังอยู่ในบ้านอยู่นะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ย เขาไม่มีตัวประกันนะ อันนี้คือจุดโชคดี และตำรวจเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ภรรยาให้ลูกให้อะไรอย่างเงี้ยได้พูดคุย แต่สุดท้ายก็ยังกล่อมไม่สำเร็จเธอ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทุกคนเขาก็หวาดกลัวไง เพราะว่าอยู่กับอาวุธ อีกแล้ว เนอะ เอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยตำรวจนะ แล้วก็ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยสงบสติอารมณ์ได้เร็วที่สุดนะ รู้สติแล้วก็ยอมมอบตัวโดยดี ไม่อยากจะให้แบบ โป้งป้างอะไรออกมานะ ก็อย่างที่ทางท่านอนุทินบอกจริงอะ เรื่องของอาวุธอะไรมันต้องจำกัดนะเธอ มันน่ากลัวขึ้นทุกวัน